เสียงร้องไห้ของเธอปลุกผมแต่เช้าในวันนี้ ความรู้สึกของผมที่มีต่อเธอยังเหมือนเดิมเสมอ แม้ตอนนี้เธอจะให้ผมได้แค่คำว่าเพื่อนสนิทก็ตาม
iPhone ห้า เวอร์ชันสอง นะครับวันนี้ รีวิวตามคำขอ ใช้ ซิม ดี แท็ก
ฐานะเพื่อนสนิท อดีตคนรู้ใจ แค่เห็นเธอร้องไห้
ยังไม่ได้เปิดสัญญาณนะ
ทำใจไม่ได้สักที
จะไม่มา
จะไม่ถามสักคำว่าใคร ที่มันทำให้เธอต้องเป็นเช่นวันนี้ ฉันรู้สึกไม่ดี
จบกันต่อเน็ตไม่ได้
ฉันเป็นห่วงเธอ
อดเล่นเลย
เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม
อดเล่นเลยทำ
อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม
มาเปิดเน็ตกันก่อน
เธอ
แตะที่นาฬิกานะครับลากลงมา
จนกว่าที่เจ็บที่เจอมานานมันจะบรรเทา
วิ่งวิ่งวิ่ง
เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม
เข้าไปอีกทีหนึ่ง
ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ
เอ้ยยะ
ก็เหมือนกับเมื่อก่อน
เอ้ยยะ โอ้มาแล้ว
เมื่อตอนเรารักกัน
Google เมนตัวพ่อ
เมื่อใดเธอไว้วัน
เว็บ
ก็ยังมีฉันทุกท
หากินของคนไทยีทุกๆคน
จะไม่ถามสักคำว่าใคร ที่มันทำให้เธอต้องเป็นเช่นวันนี้
อ่ายังพิมพ์ไม่ครบเลยมาซะละ
ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันเป็นห่วงเธอ เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ จนกว่าที่เจ็บที่เจอมานานมันจะบรรเทา เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ
อืม อินเทอร์เน็ตจะช้าหรือเร็วนี่อยู่ที่พื้นที่ผู้ให้บริการนะครับ ต้องดูด้วยว่าแถวนั้นมีการใช้งานเยอะหรือเปล่า เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ดูกระทู้ผมนี่หายไปไหนเอ่ย อ๋อ เจอละ
เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ จนกว่าที่เจ็บที่เจอมานานมันจะบรรเทา เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ จนกว่าจะหมดเวลาของเพื่อนใจ
มาทุกไฟล์ชื่อนะครับ รูปเยอะ มากมาก โอเคนะครับ ตามอินเทอร์เน็ต ใช้งานได้ปกติช้าเร็วอยู่ที่ว่า เว็บนั้นจะมีรูปเยอะหรือเปล่า ปิดก่อน นะฮะ ปิดด้วยทุกครั้งหลังการใช้งาน เพราะมันจะทำให้แบตหมดเร็วมาก มาดูเพลงดีกว่า
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณที่ความพันเปลี่ยน ทุกทุกสิ่งความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อจุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คง
อ่ะปิดก่อน เพลงโอเคนะครับ ต่อไปมาดูไฟล์วิดีโอ อืม
เออโตขึ้นแล้วก็ใช้ได้เลยเว้ย
อ่า คร่าวๆ สามารถใช้ได้ใช้งานได้ทุกเกมนะฮะ มาดูเกม อีกนิดนึงแล้วกัน โอเคนะครับ สำหรับเล่นเกม ไม่กระตุกไม่แหลก มา ไหนๆก็ดูให้ครบไปดีกว่า นี่คือการใช้งานของกล้องหลัง เซนเซอร์จับความคมชัดของภาพนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มแปะกันรอยไว้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มแปะไว้ มาดูกล้องหน้าบ้าง โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ